ก็ให้ดูภาพมุมสูงครับ ที่เห็น ขาวๆนั่นคือมวลน้ำนะครับ ก็ที่อยู่ เป็นลำห้วยครับ เห็นไหมครับ ก็ดูเลยครับ นั้นต้นกาแฟนะครับ ไอ้นี่ครับ นะครับ ต้นกาแฟนะครับ ที่เห็นเป็นพุ่มพุ่มพุ่มอยู่นั่นคือ มิดนะครับ ท่วมหมด ต้นข้าวโพดครับ แล้วก็มาเมื่อกี้ครับที่ เป็นบ้านคนครับ นี่ครับ นี่ครับ ท่วมนะครับ จะตรง ที่ข้าง ลำห้วยนี่จะแบบ เต็มไปด้วยน้ำครับนู่นครับสังเกตดูครับมันจะเป็นทิว ไปเลยครับ นู่นครับ นู่นนะครับเป็นทุ่งนาเป็นอะไรครับวนนู่นครับ อันนี้พามาดูน้ำ ที่สะพานนะครับนี่เป็นทางหลักนะครับทางสายหลักของ อำเภอ อุ้มผางนะครับดูเลยครับ นี่ระหว่าง เป็นสะพานข้ามแม่น้ำระหว่าง หมู่บ้าน ว่าบอยทะกับ ปลอพาโดนะครับนี่เป็นสะพานแรก ของหมู่บ้านปลอพาโดนะครับ ก็นี่ครับท่วมมิดสะพานเลยครับ เห็น ราวสะพานไหมครับ นี่ครับ นี่คือราวสะพาน ดูแล้วน่า การสาหัสอยู่ครับ ซึ่งรถก็สัญจรไปมาไม่ได้ครับ นี่ครับ รถต้องมาจอด เพื่อรอข้ามครับ ก็วันนี้ก็น่าจะไม่ลดนะครับน้ำ น่าจะกินระยะเวลาสัก นานอยู่ครับ แต่ดูจากราวสะพานนี่ก็น่าเนี่ยครับราวสะพานตรงนี้ครับ ก็น่าจะลดแล้วครับเริ่มลด ลงบ้างแล้วครับแต่ไม่ถึงกับว่าลดเยอะครับ รถก็ไม่สามารถสัญจรไปมาได้ครับ นี่สะพานหัวบ้านครับหัวบ้าน ปอพาโด สภาพดูครับ ก็มีสะพานท้ายบ้านอีกครับ สะพานท้ายบ้านนี่ ไม่ได้ไปดูครับนี่ไม่ให้ดู <laughs> สะพานหัวบ้าน ดูมวลน้ำครับ น่ากลัว ซึ่งออกมาจากไร่แล้วครับผม เมื่อกี้อยู่ที่ไร่ก็บ้านของพ่อก็ เป็นไปแล้วครับเป็นที่เรียบร้อย น้ำพัดไปแล้วครับ ไม่สามารถต้านทานแรงน้ำได้ครับ ก็ ต้องปล่อยครับ ก็สร้างใหม่ได้ครับ ขอให้คนเป็นอะไรก็พอครับ นี่ครับ นี่ผมยืนอยู่กลางถนนเลยนะครับ ดูดิครับ นู้นรถจอดกันเยอะแยะเลยครับ ครับก็ ตั้งแต่อยู่มาก็เพิ่งมีเหตุการณ์ นี้เป็นเหตุการณ์แรกที่ผมเคยเจอครับ ดูสภาพครับ ทีน้ำก็ไม่ค่อยเยอะขนาดนี้ครับ ดูมวลน้ำเยอะมากครับ ก็ใครที่อยู่ที่ลุ่มก็ คนที่เก็บของทันก็ทันครับคนที่เก็บไม่ทันก็คงปล่อยครับ พอน้ำลงจากเขานี่ น่ากลัวแรงมากครับ ฝนตกแป๊บเดียวครับพอฝนหยุดเท่านั้นครับน้ำทยอยขึ้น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  ดูดิครับ นี่ก็รู้สึกว่าจะเริ่ม ลดทีละนิดละนิดครับ น่ากลัวครับ ดูสีน้ำครับ เป็นสีขุ่นๆน้ำตาลนะครับอันนี้ก็คือ ไร่กาแฟของเกษตรกรนะครับดูครับ นี่ถนนนะครับ ที่ผมยืนอยู่นี่คือถนนครับ ถนนหลัก นู่นครับรถจอดกันวุ่นวายแล้ว ก็ทั้งรถเล็กรถใหญ่มอเตอร์ไซค์หรือว่ารถยนต์ ไม่สามารถข้ามได้ครับต้องรอครับ นี่ครับ ก็รอดูตอนน้ำลงครับ ว่าจะเป็นยังไงความเสียหายจะเยอะมากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวเราจะอัปเดต ให้ดูครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ ก็ไม่รู้ว่าแถวไหน ได้รับอุทกภัย แบบนี้บ้างนะครับก็ ยังไงก็ คอมเมนต์ แชร์ เขาเรียกว่าอะไรครับแสดงความคิดเห็นกันมาได้นะครับว่าที่ไหนท่วมบ้างวันนี้ก็เป็นอำเภออุ้มผางครับ บ้านปอผาโดครับ นี่ครับดูสภาพ ทั้งพื้นที่เกษตรกร พื้นที่ทำการเกษตรหรือว่า ถนนหนทาง ก็นี่ครับ ดูสภาพอย่างที่เห็นครับ หนักเอาการครับ ถ้าชอบก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบคลิปไปเป็นเท่านี้ครับขอบคุณครับ